นี่นี่เก็บไปมดัดอย่างละเก็บเก็บโฮมใสก่กระซามออกไปไว้นอกขนมดัดขวยอยันนี้นี่ไว้นนไม<ป>่ใช่ไหเออเก็บไปมัดละถัว,ถวยอซุมมนีน่เอาโฮมโฮมกันออกไปไว้นอกขนมดัดให้สิมายายไว้อยู่ในนี้ไปเอาใสาก่กระซามใหญ่ฮนเห็นบอกกระซามใหญ่ เกไปมดนี่หมาะนี่ถัวยซ้อนซ้อนกันโลดหน้าเห็นบล่ล่ะซ้อนซ้อนกันมดนะเดี๋ยเอาไปบาดเดียวนี่กระซามนี่ใส่กระซามไปไมันจะมดบาดเดียวไปไปเบิ่งใช่ให้หลานสาวหน่อยล่างถัวยปก่นอนเก็บมดเก็บมดเก็บมดืดเออ,อ,อเออ เชิมเก็บเราบ่หันซ่อนกระโนดหมาอัเดซใส่หมาะนะหมอะยังหมอะบางญ่นะเอาถวยใส่หมาะหันได้นะเนื้อน้าหมาะเนี่ยเออเออเดี๋ยวจมหมาะออกไปเลยโหลดเลยถวยในเทิงอันเดนะถวยหัวปลานะท้ายินนะฮะบอกหงเกเาลงมาเนี่ยแล้วอืมบอเอาลงมาเธอจะไปถอกยีนอฟหรือไงถอกอย่างอยู่นี้ จะได้ล่างเก่าแล้วนะใครไปเมื่อยบอฮะเมื่อยบ่เออถวยน้อยๆนะถอยยังหันเบิ่งดูเออถวยเปล่าบอนานมันมองบ่ไปล่างไปล่างตัวได้ตักใส่แล้วไปล่างเลยบ่วงก็เอาบ่วงตัวได้ใส่แล้วก็เอาไปเม็ด นี่ก็สะโ้ยตัวใส่แล้วมัสีิดนี้ยังอยู่หันนะโตส่โอ้อยู่ขันผูกเ,เออเก็บใส่กระซามใหญ่นะ งามๆล่าง <S <S เออหูกทำมันเกลี้ยง,ยง,งแต่ละส่วนหนึ่งก็อาไหว้บัตรกรล่างหน้าหนึ่งอีกว่าไิ่ใล่างน้าเดียวลรือยาบ่อเฮ้ยบัตรอะไรล่างอีบ้บ่ตรอะไรไม่ถูกอ้าวตัวนี้ก็เสร็จพอมันเกี้ยงเลยก็เอาเออกไหวบัดเทาล่างไปเมื่อไรบัดน,นี้เทาก็เอาน้าใหม่มาใสา่ สวัวดีผมเปนสิล่างน้่งเขียวๆนั่นเนี่ยไปตักกินโอ้โหไว้แล้วเศร้ากระล่างแต่เศร้าหิบล่างมาแต่อ่านหนังสือบางอย่างนั่นน่ะ,ะผ้าล่างมันแล้วนะอยากกินเข่าเลยด้นี่ได้ <c oughs> เอื้อเอื่อยมาล่างใอดกันไวๆขำ <c oughs> เลย โลัวอะไรแสดงบกฮะกลวอะไรนี่โอ้กลัวใบพุกกวว่ากลไววายกลัวว่ายเออเออตัวได้บ่ทันได้ล่างแหะเอาลงล่างเลยกัล่างเลวก็กลวว่าะกอน้ลวก็เปลี่ยนหน้ามาไว่ไว่าเมื่อยบ่บอกเมื่อย ก็เด <łość> ี <S 2> <S 2> ata, ๋ยวเมื่อยอะไรสิหายาก็เดี๋ยวเมื่อยอะไรสิหายาสันดอฟอาคันอาบ่เมื่อยอะไรก็ล่างต่อมาเลยลาลากูได้เมื่อยอะไรบอกกูได้บ่เมื่อยอะไรเฮ็ด ต่งรถก็อยัให้มันเปียกเลยเสืออ่นนอนะก็ะยับให้เสื้อเปียก,ลยกเลยแ้ว ดึงกระซ้าม,มาข้างใกล้ๆพี่แน่ย่าไปยื้อใส่ถ้วยโตวล่างนั่นแล้วก็ไปกวบใส่โตะตัวนั่นมาแล้กกระล่างง่ามใหม่อีกบรดเเมื่อยบมเลยนี่บริเเมือมเออม่อยเลยเฮดกันเมื่อยและบอกอไปเด้อจะน้อยสิมาจอบบังอีเด้เอ,อ